ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดี everybody สวัสดีวันเสาร์นะคะ ค่ำคืนวันเสาร์ที่ฝนตกชุ่มฉ่ำเบาๆ บางที่ก็แห้งแล้งนะคะ ไม่ตกนะคะ นางฟ้าจะทำ topic ฟินๆ ละมุนต่อใจอ่านกันไปเรื่อยๆ ทีละใบตามสไตล์ช่องนางฟ้าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ ตอนนี้เขาหรือเธอคนนั้นมองคุณอย่างไร เรามาดูกันค่ะ อัปเดตพลังงานล่าสุด นึกถึงหน้าเขา นึกถึง moment บริบทความสัมพันธ์ดีๆ ที่คุณกับเขาเคยมีร่วมกันนะคะ ใช้ไพ่นี้นะคะ Eight of Pentacles ตอนนี้เขาหรือเธอคนนั้นมองคุณอย่างไร มาค่ะ ใกล้ช่วงฮาโลวีนแล้ว ขอให้คุณผู้ฟังได้ปลดปล่อยพลังงานด้าน dark รับแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกเข้ามาในชีวิตนะคะ ใบแรก Oh my god ทำไมเป็น Tower ล่ะ ตอนนี้ผู้หญิงผู้ชายคนหนึ่ง คุณกับเขาอาจจะเกิดวันอังคารได้ ตอนนี้ผู้หญิงผู้ชายคนหนึ่ง คนเกิดวันอังคาร มองว่าคุณน่ะเข้าไปเขย่าสั่นสะเทือนหัวใจเขาได้อย่างดีเยี่ยมเลย เขามองว่า ไม่ว่าโลกจะระเบิด ฟ้าถล่มแผ่นดินไหว สึนามิจะเข้า แต่แค่มีคุณอยู่ข้างๆ เขาก็รู้สึกอุ่นใจนะคะ คุณกลายเป็นความสุข ความอบอุ่น ความอุ่นใจของใครบางคนไปแล้ว ต้นไม้นี้โดนฟ้าผ่าลงมา แต่ว่าคนที่อยู่ใต้ต้นไม้ก็ยังไม่เป็นอะไร เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยมีพลังงานลึกลับ น่าดึงดูดนะคะ น่าเสน่หาบางอย่างที่ทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะ ตัดใจ หายไป หรือไม่ห่วงไม่ใยคุณเลย เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยดึงดูดสิ่งดีๆ ความแบบ เขาเรียกว่าการปิดบังซ่อนเร้นในใจที่แบบเขาไม่เคยคิดว่าเขาจะต้องบอกให้คุณรู้ แต่คุณแบบเหมือนเขย่าอะทุกสิ่งอย่างที่มันอยู่ในใจเขา มันอัดกระแทก มันเปิดเผยออกมา ทำให้เขารู้สึกว่า เธอรู้ไหม เธอทำให้ฉันเนี่ยยอมลดอีโก้ ลดอัตตาตัวตน พูดกับเธอตรงๆว่าเธอน่ารักเซ็กซี่ ดูดีเลอค่าขนาดไหนนะคะ พลังงานใบแรก The Tower ใครบางคนอยากให้คุณรู้ว่าคุณนั้นช่าง สุดยอดเลยในชีวิตเขาทุกสิ่งทุกเรื่องนะคะ คนวันอังคารมีอิทธิพลกับคุณ หรือคุณอาจจะไปทำให้เขาตื่นรู้แล้วก็รู้สึกว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ เมื่อความรักมันอยู่ตรงนี้และความรักที่มันเกิดกับคุณมันทำให้เขามีหลายสิ่งหลายอย่าง เขาพร้อมที่จะจบ move on เลิกลาปล่อยวางจากพลังงานที่มันไม่ใช่ เขาอาจจะเคยติดขัดค้างคา toxic กับคนเก่าภรรยาสามีเก่าแฟนเก่า แต่เมื่อมีคุณเข้ามา แรงสั่นสะเทือนความห่วงใยความรักความเสน่หาที่มีต่อคุณ มันทำให้บุคคลเหล่านั้นล่องลอยกระเด็นกระดอนหลุดออกไปจากโคจรชีวิตเขาได้อย่างงดงามนะคะ ตอนนี้เขามองว่าคุณคือใครนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่านะ คุณเนี่ยโดนสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลองค์ไหนใดเล่าส่งเข้ามาให้ ล้างพลังงานความ toxic ทั้งหมดจากตัวเขาออกไปโดยแบบงดงามมากๆนะคะ The Tower ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้ คุณกับเขาอาจจะเกิดวันอังคารได้นะคะ ไปต่อนะคะ ตอนนี้เขาหรือเธอคนนั้นมองคุณอย่างไร พลังงานของ Seven of Swords เขามองว่าความลับที่อยู่ในใจเขาทำไมคุณถึงรู้หมดเลยล่ะ คุณเป็นคนมีเซนส์ มีจิตวิทยา มีความลึกลับ มีอะไรที่แบบมันน่ากลัว ความน่ากลัวของคุณนะคะ เซนส์ความลึกลับของคุณมันทำให้เขาอยากเปิดเผยทุกสิ่งอย่างที่มันปิดบังคุณ เช่น ถ้าหากว่าคุณเหมือนแบบรู้แหละว่าเขาแบบมีคนเข้าหา take action คุยด้วยแอบคุย แต่คุณเลือกที่จะไม่พูด แล้วคุณเหมือนแบบให้โอกาสว่าเขาจะพูดเมื่อไหร่ มันเหมือนความร้อนๆหนาวๆวูบๆวาบๆไปเขย่าใจเขา ทำให้เขารู้สึกเหมือนแบบผิดอะ ผิดกับคุณน่ะ ต้องบอกนะคะ ตอนนี้เขามองว่าคุณเป็นคนที่แปลก น่ากลัว ลึกลับ มีการสั่นสะเทือนที่มันทำให้เขาจะต้องเปิดเผยทุกสิ่งอย่าง เธอที่ผ่านมาก่อนที่จะเจอเธอเราคบมา2คนนะ ทิ้งไป2คน โดนทิ้งไป3คน คือระบายหมด บอกหมด หรือความในใจความลับที่มันอยู่ข้างในคือแบบ ถามว่าคนคนนี้เป็นคนที่พูดไม่เก่ง อีโก้ ยิงแบบ ดูแบบเข้าถึงยาก พอได้มาเจอคุณเขาจะบอก เขาจะลดอีโก้ ลดอัตราตัวตน บอกความลับทุกสิ่งอย่างที่เขาเคยทำเพื่อไม่อยากมีปัญหา แล้วก็ไม่อยากเป็นประเด็น ไม่อยากให้คุณมองเขาในแง่ร้ายนะคะ ตอนนี้คนคนนี้ ผู้ชายคนนี้ ผู้หญิงคนนี้นะคะ มีเลข7วันอังคาร เขาอยากบอกว่าคุณเนี่ยสุดยอดเลย ทำให้เขา แฮ่เผยไตทุกสิ่งหมดเปลือกโดยที่แบบโล่งไปหมดเลยนะคะ คุณทำให้เขาเอาความรู้สึกข้างใน เช่นถ้าเกิดเขาไม่เคยบอกคุณว่าเขารักคุณแค่ไหน เขาแคร์คุณแค่ไหน เขาห่วงคุณแค่ไหน ตอนนี้เขาจะพูดกับคุณหมดเลย เพื่อคุณจะได้รู้แล้วก็ไม่ไปไหนจากเขานะคะ ความเงียบ ความนิ่ง ความลึกลับ ความร้ายกาจ ความน่ากลัวของคุณนั้นมันทำให้เขาเหมือนแบบดูตัวเล็กตัวน้อยมาก แล้วก็ทำให้เขารู้สึกกลัวที่สุด กลัวว่าคุณจะเหมือนแบบไม่เอาเขานะคะ เอาตรงๆก็คือตอนนี้เขามองว่าคุณมีอิทธิพลในใจเขามากๆเลยนะคะ <coughs> มาค่ะ ตอนนี้เขามองคุณยังไง อัศวินถือเหรียญ ไม่ว่าคุณจะรวยหรือจน ไม่ว่าคุณจะมีหรือไม่มี แต่คุณก็คอยช่วยเหลือ support เขาเสมอ เขาอยากให้อะไรคุณบ้าง ถ้าเขาให้ได้นะคะ แม้ว่าตอนนี้เขาอาจจะเป็นแค่อัศวินถือเหรียญ คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ผู้หญิงผู้ชายหมายเลข7วันอังคาร เขาอยากบอกว่า ถ้าเธอต้องการอะไร ถ้าเราทำให้ได้ เราจะทำให้ เธอมีอิทธิพลต่อหัวใจเรามากนะคะ คุณเคย support ช่วยเหลือให้อะไรเขามา เขาจำได้หมดค่ะ เขาจะไม่เหมือนแบบว่าปล่อยผ่านแน่นอน ถามว่าคุณเคยให้เงิน ให้ที่อยู่อาศัย เลี้ยงข้าว ซื้อนู่นซื้อนี่ให้เขา ตอนนี้เขาอยากบอกว่า แม้ว่าเขาจะเป็นเพียงแค่อัศวินถือเหรียญ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีความเดือดร้อน ต้องการให้เขา support เท่าที่เขาจะ support ได้ เขาก็จะทำนะคะ คนคนนี้ขอบคุณที่คุณทำให้เขารู้สึกว่า เท่านี้มันไม่พอ จะต้องรวยกว่านี้ ถ้ามีทุกสิ่งอย่างดูแล offer คุณได้ คงมีความสุขกว่านี้นะคะ คุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะต้องเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเองไปในทิศทางที่ดีนะคะ เลข7ดินพฤษภกันมังกรวันอังคารมองว่าคุณมีอิทธิพลต่อหัวใจเขามาก เขาอยาก เติบโตไปกับคุณ อยากเป็นแฟนที่ดี อยากมั่งคั่งร่ำรวย อยากอยู่ใกล้ๆคุณ ดูแล นะคะ ออดอ้อน แล้วก็ไม่อยากให้คุณเหมือนแบบว่าต้องลำบากใดๆเลยนะคะ การสั่นสะเทือนในชีวิตเขาตั้งแต่มีคุณเข้ามา คุณอาจจะมาเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงาน หรือทำให้เขามีรายได้เพิ่มขึ้น เขามองว่าคุณเป็นคู่บุญคู่บารมีเข้ามาหนุนนำ support ทำให้เขาอยากเติบโต ทำให้เขาอยากมั่นคงในทุกๆด้านนั่นเองนะคะ ไปต่อค่ะ ตอนนี้เขาหรือเธอคนนั้นมองคุณเช่นไร อัศวินถือเหรียญ อัศวินถือถ้วย เขามองว่าคุณทำให้เขา หายใจไม่ออก คุณทำให้เขารักเหลือเกิน เสน่หาเหลือเกิน เขาแพ้ทางคุณค่ะ เขาอยากให้คุณรู้ว่าคุณมีอิทธิพลต่อใจเขาแค่ไหน ตื่นมาก็คิดถึง ก่อนนอนก็คิดถึง ทำงานก็คิดถึง คุณสิงอยู่ในหัวเขาตลอด ความลับที่อยู่ในใจที่เขาอยากบอกคุณน่ะเหรอ เธอรู้ไหมว่าฉันน่ะคิดถึงเธอตลอดเวลาเลย ฉันอยากไปหาไปเจออยากมีโมเมนต์ความสุขกับเธอ แต่ไม่รู้ว่าเธอต้องการหรือเปล่า ช่วงนี้มีรุ่นน้องนะคะ อาจจะเป็นพลังงานของรุ่นน้องหรือรุ่นเดียวกันที่แบบว่าคลั่งรักคลั่งไคล้แล้วก็คุณเนี่ยมีบทบาทมีอิทธิพลทำให้เขาแบบอยากเติบโต อยากดูแล อยากเอาอกเอาใจ อยากอยู่ใกล้ๆ ถ้ามาหาได้ทุกวันก็อยากจะมาหา อยากจะแบบคอเคลียร์นัวเนีย คุณทำให้คนคนนี้นะคะ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับความรักที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาเลยค่ะ คุณเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็มี passion ที่ทำให้เขารู้สึกแบบว่า ถ้าหากว่าคุณดีลกับรุ่นน้องหรือรุ่นเดียวกันแล้วเป็นชาวธาตุดินธาตุน้ำนะ 13 11 77 17 15 19 เขาอยากบอกว่าตอนนี้ ไม่รู้ว่ากี่ก้าวถึงจะถึงบ้านเธอ แต่ใจของเราไปอยู่ที่บ้านเธอแล้ว คุณทำให้เขารู้สึกเหมือนแบบไม่อยากจะไปไหนมาไหนกับเพื่อนฝูงคนรอบข้าง ว่างเมื่อไหร่ก็อยากจะไปเจอ ทำงานเสร็จก็อยากจะมาหาคุณ มาอยู่กับคุณ พะเนาพะนอ คุณทำให้คนคนหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นรุ่นน้องหรือว่าอายุใกล้ๆกันเนี่ย เสพติดคุณมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เขามองว่าคุณคือคาเฟอีนชั้นดีที่แบบว่าเขาอยากดื่มทุกวัน อยากกิน อยากดื่ม อยากมอง <coughs> คุณเป็นอาหารตา คุณเป็นอาหารใจ แล้วก็เขามองว่าถ้าขาดคุณเนี่ยเขาต้องลงแดงแน่ๆเลยนะคะ ว่าไปนั่นเลยนะคะ ติดอะไรก็ไม่ สุดยอดเท่าติดคุณผู้ฟังนะคะ เขาติดคุณมากค่ะ ดูสิ Seven of Pentacles Seven of Swords ถ้าคุณเขามองว่าตอนนี้นะ ถ้าคุณมีตัวเลือกมีคนอื่นเข้ามา แล้วคุณไม่บอกเขาอะเขาอยากบอกว่าก็ปิดให้มิดนะ ถ้าจับได้เมื่อไหร่อะรับรองเป็นเรื่องแน่ ตอนนี้นะคะ เขาอยากรู้ว่าคุณน่ะ ได้เปิดใจให้ใครหรือเปล่า มีคนอื่นแทรกอยู่ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาหรือเปล่า เช่น ไอ้พี่คนนั้น ป๋าคนโน้น เสี่ยคนนั้นน่ะ เคยแบบจีบคุณเมื่อก่อนน่ะ เขากลับมาหรือเปล่านะคะ เขาอยากให้คุณเลือกเขา เขามองว่าเขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณเสน่หาหลงรักคลั่งไคล้แล้วก็เลือกเขา ไม่อยากให้คุณแบบอวดสวย อวด มหาเสน่ห์ของคุณกับใคร Seven of Pentacles ถ้าสมมุติว่าคุณมีบางสิ่งบางอย่าง <coughs> ที่จะแบบทำให้คุณแบบดูดีเลอค่าขึ้นน่ะ เขาขอว่าแบบสิ่งนั้นต้องเป็นความแบบเขาเรียกว่าคุณอย่าทำบางสิ่งบางอย่างในโซเชียลเพื่อให้คนอื่นมาคลั่งรักคลั่งไคล้เปย์คุณ แค่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาสำคัญหรือว่าคุณอยากให้เขากระเตื้อง เก่งขึ้นรวยขึ้น ดูดีขึ้นเพื่อมา support คุณแค่นั้นก็พอนะคะเรตติ้ง <coughs> เขามองว่าเรตติ้งที่คุณเช็คตอนนี้คุณเช็คกับเขาใช่ไหม ไม่ใช่เช็คกับคนอื่นใช่ไหม มีความหึงหวงห่วงแอบแฝงอยู่ใน ความรู้สึกในจิตวิญญาณที่มันยากเกินที่จะบอกว่า บอกให้ใครเข้าใจ บางทีคุณผู้ฟังอาจจะงงว่าแหมเรายังไม่ได้แต่งงานเป็นสามีภรรยาเป็นแค่แฟนเป็นแค่คนรักคนคุยเธอจะมาอะไรกับเราเราก็มีสิทธิ์เลือกนั่นแหละค่ะก็เพราะว่าคุณมีสิทธิ์เลือกแหละแต่ว่าเอาตรงๆคือแบบเลือกเขาได้ไหมนะคะอย่าเลือกคนอื่นเลยนะคะตอนนี้เขามองว่าคุณฮอตมากๆคุณเซ็กซี่น่ารักดึงดูดใครต่อใครก็อยากจะแบบว่า ท้าประลองลงแข่งในสนามรบสนามรักระหว่างคุณกับเขานะคะ คือมีคนอยากแย่งคุณไปจากเขา มีคนอยากจีบคุณเขามองออกนะคะ ไปต่อค่ะ <coughs> ตอนนี้เขามองคุณยังไง Queen of Swords เขามองว่าบางครั้งเขาเดาใจคุณไม่ออกค่ะ บางทีคุณก็ดูลึกลับไม่พูดนะคะ บางทีเขาถามอะไรไปแบบรักเราไหมเธอรักเราไหมคุณก็ไม่พูด คุณก็ยิ้ม คุณก็แบบจุ๊จุ๊เปลี่ยนเรื่องนู่นนี่นั่น เขาอยากบอกว่ารู้ไหมว่าคำว่ารักที่มันแบบถามแล้วมันได้รับคำตอบมัน healing มันดีต่อใจขนาดไหน ถ้าหากว่าคุณพูดสักนิดนึงทำให้เขาชื่นอกชื่นใจ เขาอาจจะแบบว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส รวยขึ้นเก่งขึ้นขยันขึ้น ดูดีขึ้นก็เป็นไปได้นะคะ ตอนนี้เขาอยากให้คุณอย่าลึกลับ อย่าเงียบ อย่านิ่ง อย่ายิ้มอย่างเดียว รอยยิ้มของคุณน่ะเป็นความร้ายกาจที่แบบว่าเขาเดาทางเดาใจคุณไม่ออกนะคะ มีพลังงานของ 16 12 ออกมา 16 12 13 17 11 นะคะ 15 19 นะคะ วันอังคารวันศุกร์พฤหัสอาทิตย์นะคะ อังคารศุกร์พฤหัสอาทิตย์ มองว่าคุณเลอค่าน่ารักหวงห่วง แล้วก็อยากรวยอยากมีทุกสิ่งอย่างแม้ว่าอายุจะใกล้กันหรืออาจจะเป็นรุ่นน้องคุณ เขาอยากบอกว่ารุ่นน้องคนนี้แหละจะดูแลรุ่นพี่ให้เติบโตแล้วก็ดูแบบมั่นคงไปอย่างงดงาม เขาอาจจะเป็นคนหัวการค้านะคะ เป็นเจ้าของกิจการหรือว่าเพิ่งจะแบบทำธุรกิจ เขาอยากได้พลังงานบวก ไอเดียกำลังใจจากคุณ ตอนนี้เขามองว่าแค่ปรึกษาคุณคนเดียวทุกสิ่งอย่างก็ดู flow ดูโล่งดูแบบว่า smooth ไปหมดเลยนะคะ คุณอาจจะเป็นที่ปรึกษาทางแบบโซเชียล ไม่ว่าถามอะไรคุณคุณก็รู้หมดเลยเหมือน Google เดินได้เหมือน Siri เดินได้อะความ Amazing ที่มันเกิดในตัวคุณนะคะเขาชอบมากเลย ถามอะไรไปไม่มีอะไรที่คุณไม่เข้าใจไม่รู้ว่าเหมือนแบบ Siri Google เนี่ยมาสิงอยู่ในหัวคุณเลยนะคะ <coughs> Two of Pentacles นั่นไงฝนตกแล้วโห ดีใจจังเลย บ้านคุณผู้ฟังฝนตกไหมคะ Two of Pentacles ตอนนี้เขามองว่าเขาพยายามที่จะ balance ชีวิตค่ะ เขามองว่าคุณก็เช่นกัน คุณก็คงจะ balance ชีวิตเลข 2 เลข 7 นะคะ Two of Pentacles Seven of Pentacles ตอนนี้เขามองว่าเขาอยากมีเงินสักก้อนหนึ่ง อยากมีความมั่นคงสักสิ่งหนึ่งเพื่อให้คุณภูมิใจ เพื่อให้คุณแบบเลือกเขา แล้วเพื่อให้คุณแบบไปต่อกับเขานะคะ ถ้าคุณกับเขาต่างคนต่างทำงานทำธุรกิจหรือมีงานประจำเขาอยากลงเงินให้คุณน่ะ ให้คุณช่วยแบบว่า โปรโมทธุรกิจหรือว่าทำให้เขารู้สึกแบบ มีรายได้เข้ามา เขาอยากรวยแล้วก็อยากให้เงินคุณค่ะ ตอนนี้นะคะ เขาอยากลงแรงลงมือลงทุนทำอะไรกับคุณสักอย่างหนึ่ง เพราะว่าไอเดียของคุณมันขายได้ เขารู้สึกว่าการได้ดีลกับคุณคบกับคุณเนี่ย มันรู้สึกแบบ มันเป็นความโชคดีอะนะ <coughs> มันยิ่งกว่าเหมือนยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งอะทำไมเหมือนไอเดียของคุณที่เขาคิดไม่ออกแต่คุณคิดได้ ตอนนี้เขามองว่าถ้าหากว่าฉันมีเงินสักก้อนหนึ่งนะ ฉันจะลงทุนให้เธอ เธอแค่ขายไอเดียให้ฉันแล้วก็ทำธุรกิจร่วมกัน เขาอยากรวยค่ะ เขาอยากรวยค่ะ เพราะว่าคุณน่ะเป็นคนที่แบบ ดู เขามองว่าคุณเป็นคนดูแบบมีค่า ดูเลอค่า แล้วก็แบบ อาจจะหาเงินได้จากคำพูดหรือว่า passion หรือไลฟ์สไตล์ของคุณนะคะ คล้ายๆว่าผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้ไม่เคยหยุดนิ่งเลยนะ ตั้งแต่คุณเข้าไปในชีวิตเขาอะคือแบบอะไรก็มองเป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยนะคะ ก็แปลกมากเลยที่แบบว่า พลังของคุณมันส่งให้เขาอยากจะแบบมีทุกสิ่งอย่างเพื่อที่จะแบบว่าให้ดูดีคู่ควร <coughs> สมศักดิ์ศรีสง่างามในชีวิตคุณนั่นเองนะคะ ไปต่อนะคะ ตอนนี้เขามองคุณยังไงอ๋อพลังงานของเดทที่รัก แม้ว่าทุกสิ่งอย่างจะเปลี่ยนไป แต่ว่าใจจิตวิญญาณของฉันยังรักผูกพันมั่นคงกับเธอเสมอ เขามองว่า คุณจะรู้หรือไม่ว่าทำไมเขาถึงรักคุณขนาดนี้ เลดผู้หญิงผู้ชายหมายเลข11บางทีเขาก็สับสนไม่เข้าใจตัวเองนะคะ เขาอาจจะไม่ได้พูดกับคุณเยอะแยะมากมายว่าแบบ <coughs> เธอรู้ป่ะ เรารักเธอแม้กระทั่งในความฝัน เราบอกรักเธอกระทั่งในความฝันนะ เธอบอกรักเราคืนได้ไหม บอกรักเราบ้างได้ไหม เขามองว่าบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขามันยากที่จะแบบเข้าใจอธิบาย แต่ว่าเหมือนรู้กันสองคนน่ะนะคะ จิตวิญญาณของคุณกับเขาอาจจะผูกพันกันมาเนิ่นนาน <coughs> ไม่ว่าชาติที่แล้วหรือว่าชาตินี้หรือปัจจุบันนี้ ยาวไปถึงชาติหน้าหรือเปล่าไม่รู้ แต่เขารู้ว่า <coughs> ถ้าวันหนึ่ง <coughs> เขาเป็นอะไรไป เขาจากโลกนี้ไป เขาไม่อยู่ตรงนี้แล้ว เขาก็จะตามดูตามมองตามส่อง ตามโอบอุ้ม ตาม support คุณตลอดไปค่ะ ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงผู้ชายหมายเลข11เคยคิดว่าแบบ เอ๊ะถ้าวันหนึ่งเราจากโลกนี้ไป แล้วเธอจะอยู่ยังไง เธอจะอยู่กับใคร ใครจะอยู่ใกล้เธอ โอ๊ยแค่คิดก็แบบเจ็บปวดเสียใจแล้วนะคะ เขาอยากให้คุณรู้ว่าเขารักคุณจนเขารู้สึกว่า ไม่เสียดายชีวีอะถ้าหากว่าจะต้องแบบคุณยังอยู่แล้วเหมือนแบบได้ดูแล support offer คุณ คุ้มครองคุณ คุณอยู่ในสายตาอยู่ในมิติของเขาอะนะคะขนลุกจังเลย คนคนนี้รักคุณมากนะ <coughs> รักคุณมากแบบ อาจจะเคยพูดจากันสั่งเสีย เธอรู้ไหมเรารักเธอมากนะ ถ้าวันหนึ่งเราเป็นอะไรไป เราจะตามคุ้มครองเธอ จะทำให้เธอถูกรางวัลที่หนึ่ง เราจะ ปัดคนที่ไม่ใช่ เราจะผลักคนใจร้าย คนที่มาหลอกลวงออกไป เราจะเลือก เราจะแบบแนะนำแต่สิ่งดีๆให้เธอ ว่าไปนั่นนะคะ นี่คือความคิดของเขาจริงๆอะ รักมากจนแบบ ก็ไม่รู้สินะ รักจนแบบอะไรก็แลกได้อะ รักคุณมากมายหมดใจ จนถึงวินาทีของ ลมหายใจสุดท้ายเลยนะคะ โอ้ คุณดิวกับใครคบกับใครเนี่ย โรแมนติกเวอร์ ผู้ชายคนนี้นะคะ หมายเลข 11 หมายเลข 17 นะคะ 11 17 12 16 นะคะ 13 สุดยอดเลยค่ะ ไปต่อค่ะ ตอนนี้เขาหรือเธอคนนั้นมองคุณเช่นไร เด็กดื้อ บางทีนะ ไม่ว่าคุณจะเก่งหรือว่าอะไรแค่ไหน แต่ว่าบางทีเวลาคุณอยู่กับเขา คุณแสดงตัวตนของคุณความงอแงเอาแต่ใจ อยากกินขนม อยากกินลูกอม นู่นนี่นั่น เหวี่ยงวินบ้าง เขาชอบค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องแบบว่า ทำให้ตัวเองดูแบบว่าเป๊ะทุกเวลาก็ได้ เวลาที่คุณแบบไม่เป๊ะ เวลาที่คุณหลุดหรือว่าแบบเป็นตัวของตัวเองอะชอบมากนะคะ เขามองว่า คุณเนี่ยแหละจะเป็นคนที่เขาเคียงคู่อยู่กันไปเป็นคู่สร้างคู่สมจนแก่จนเฒ่า หรือบางทีคุณกับเขาอาจจะวางแผนอนาคตมีลูกด้วยกันซื้อบ้านนะคะ จดทะเบียนแต่งงาน แม้ว่าตอนนี้ปัจจุบันนี้อาจจะเป็นเพียงแค่แฟนคนคุยคนรักแต่ในอนาคตเขามองว่า คุณเนี่ยแหละเหมาะมากที่จะเป็นว่าที่พ่อแม่นะคะ หม่าม้าป๊าป๊าเบบีของเขา เขาชอบคุณทุกสิ่งทุกตรง ไม่ว่าจะเป็นตัวของตัวเองหรือบางทีเก๊กบ้าง top form บ้าง แต่สุดท้ายคุณเนี่ยแหละ ตัวตนของคุณเนี่ยแหละทำให้เขารู้สึกรักแบบหัวปักหัวปั๊มชอบมากนะคะ คุณอาจจะเคยบอกเขาว่าเนี่ยไปตัดผมสั้นดีไหมผมยาวเบื่อแล้วเขาบอกอะไรก็ได้ตัดผมสั้นก็น่ารักเหมือนมัธยมเหมือนประถมอะไรเงี้ยดีจะได้มีแฟนดูแบบเด็กมาก คุณก็จะแบบแหมอวยตลอดไม่เบรกไม่ห้ามก็ไม่รู้สิคะทุกสิ่งอย่างที่มันเป็นคุณเกิดขึ้นกับคุณคือมันโดนใจตรงใจตรงสเปคเขาหมดเลย ตอนนี้เขามองว่าเขาจะรวย เขาจะมีทุกสิ่งอย่าง เพื่อให้เด็กดื้อตัวแสบร้ายกาจอย่างคุณต้องเป็นของเขาคนเดียวตลอดไป แผนในหัวเขาอีกนิดนึงเขาอาจจะวางแผนสร้างธุรกิจทำธุรกิจ ในอนาคตถ้าเขามีเงินเขาอาจจะเปิดร้านกาแฟเปิดสปาร้านนวดใดๆให้คุณร้านทำเล็บทำผมนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ ชอบดูเวลาคุณแบบรักสวยรักงามนะคะ เรื่องนี้ตรงกับใครก็ดีใจด้วย เขามองคุณแบบนี้นะคะ happy bye bye ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ท่ามกลางบรรยากาศฝนตกชุ่มฉ่ำนะคะ bye bye ค่ะ